เต๋อกินอะไรลูก
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายเหรอ อาจิ้มซอส อันนี้เบอร์เกอร์ของใคร
ของพ่อ
อันนี้ก็มีซอสมะเขือเทศนักเก็ตเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์ปลา
แล้วก็
แล้วก็อะไร
KFC
แล้วก็ไก่กรอบ hot and spicy อันนี้คือไก่กรอบ hot and spicy
เอาโครงกระดูกมาให้เต๋อเต๋อกินเองได้แม่วันเนี้ย <laughs> มันอร่อยมากๆเลยครับ
อร่อยครับลูก
ครับ มันละลายในปากเลยครับ มันนุ่มลิ้นมากเลยครับ สวัสดีครับผมเต๋อเดอร์คิด วันนี้จะไปโลตัสกัน
โลตัสไปทำอะไรครับลูก
ไป กิน KFC
KFC นี่เป็นอะไรนะ เอกอีเอกหรือว่ากาบกาบกาบ
A D A A D A
หลาเต๋ออยากกินเหรอลูก
อยากกิน
ไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อ
โอ้โห กินหน้ากลมจะเป็นไก่เริ่มมีหงอนขึ้น
<laughs> ตรงนี้ก็จะจิตจิตอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม
หาจิกยังไง โอ้ยจิกเกิน <laughs> เกินแล้วลูกพอ โอ้พี่เต๋อใกล้ถึงโลตัสยังคะ
ไกลแล้ว
ได้แล้วเหรอ
แมคโดนัลด์เห็นด้วยแมคโดนัลด์
อ๋อไม่มีแบงค์โดนัลด์เหรอ ถึงโลตัสแล้วนะคะ ถึงยังลูก
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วค่ะ ถึงโลตัสแล้วนะคะ เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงนะคะ
เราถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ
ครับ
ไปกินอะไรครับลูก
KFC
KFC ครับ
ครับ
อ้าวแล้ว KFC ไหน
แม่สั่งดู
หืม
เธอหนาว
หนาวอ่ะลูก
ครับ
แม่ไปซื้อเหรอลูก
ครับ ขนลุกเลย
ขนลุกเลยลูก
จะกินอะไรลูก
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายเหรอ อาจิ้มซอส อันนี้เบอร์เกอร์ของใคร
ของพ่อ
ของพ่อ อ่ะ เบอร์เกอร์ของคุณพ่อนะคะ
อร่อยครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
อร่อยลูก
ครับ
เอาน้ำจิ้มไหมคะ
ไม่เอา
นี่ไงน้ำจิ้ม จิ้มนักเก็ต สุดยอด สุดยอดมากเลยลูก อันนี้เป็นน้ำจิ้มสำหรับนักเก็ตนะคะ
อร่อย
อร่อยเปล่า แม่แกะไม่ออก อันนี้ก็มีซอสมะเขือเทศนักเก็ตเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์ปลา
แล้วก็
แล้วก็อะไร
KFC
แล้วก็ไก่กรอบ hot and spicy อันนี้คือไก่กรอบ hot and spicy กินได้แล้วค่ะ มาเลย
Oh my God! เอาโครงกระดูกมาให้เต๋อเต๋อกินเองได้แม่อันเนี้ย ขอมีดหน่อย
เปิด
ไม่ต้องจะใช้มือแล้ว
ใช้มือเหรอลูก ร้อนนะลูก
อร่อยไหมลูก
กรอบนอกนุ่มในป่ะ
อร่อยมากครับ
อันนี้ไก่วิงแซบอันนี้คือไก่ใช่ไก่อะไรลูกวิงแซบนะคะ
อันนี้ไก่อะไร
ไก่กรอบ hot and spicy อันนี้คือวิงแซบ
อะไรของแม่น่ะ อร่อยมากๆครับ
อร่อยมากเลยครับลูก
ครับ อร่อยมากๆค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
มาเลยเต๋อนะ
อร่อยมากๆเลยใช่ไหมลูก
นี่ น้องข้างหลังเนี่ย
น้องมองเต๋อด้วย
ขอกินน้ำโค้กหน่อยเพชร อันไหนรอดเต๋อ เพชร เนาะ
ครับลูก
อะไรคะลูก
KFC ไก่ กรอบ ข้างหลัง
Oh my God!
แม่บอก
อร่อยไหม
มันอร่อยมากๆเลยค่ะ
อ่ะอร่อยไหมคะ อร่อยพูดสิคะ
อร่อยครับ
แม่ก็สุดยอดเลยอะ
ก็อย่าบอกเบ ก็อย่าบอกเอ อ้าว แอบไป มันอร่อยมากๆเลยครับ
อร่อยครับลูก
ครับ มันละลายในปากเลยครับ มันนุ่มลิ้นมากเลยครับ
Oh my God!
อย่าลืมกดติดตามเต๋อด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเต๋อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
หนาวเหรอลูก
หนาว
หนาวเหรอครับ
หนาว อันนี้แว่นกันฝุ่น ผมก็ไม่ใส่ตา วันนี้เต๋อไปกิน KFC อร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยครับลูก
ครับ
ตอนนี้เต๋อจะไปไหนครับ
กลับบ้าน
เดินทางกลับบ้านเหรอครับ
ครับ
โอ้อิ่มแล้วเหรอครับ
ครับ
โอ้พุงแน่นเหรอครับลูก
จุกเลย
จุกเลยเหรอครับ
ครับ
กลับบ้านแล้วนะคะ นี่เราจะออกทางวงแหวนนะคะ ไหนดูลูกเต๋อสิ เต๋อเดคิดทำอะไรอยู่ นอนอีกแล้วนะคะระยะสั้นๆน้องเต๋อก็นอนสามารถนอนได้นะคะ โอ้ยใส่จะฝันดีค่ะนอนยิ้ม ยิ้มเป้ยๆเลย แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือพี่สิงโตเหมือนเดิม ชีวิตนี้ขาดพี่สิงโตไม่ได้นะคะเต๋อเดอะคิดแอนด์แลน โอ้โห กอดแนบแน่น <laughs> อ๋อนี่คือคนขับนะคะจะไปไหนก็คนนี้คือคนขับอย่างเดียวนะคะ
2 100
20
ต่อไป 4.7 กิโลเมตร แล้ว ทางหลวงสาย214
20แม่อันนี้ถึงคันให้ถึงคัน